ตอนเช้าตื่นมากินกาแฟทุกวันที่วางแก้ว ตอนเช้าตื่นมาทานข้าวทุกวัน ถาดทานข้าว ตอนเที่ยงประชุมเสร็จต้องเคลียร์งานต่อ MacBook วาง พอประชุมเสร็จตอนเย็นเราก็นอน รถหรูสไตล์ผู้บริหารกับ Alphard Executive Lounge ยังเหลืออยู่จะเป็นยังไงไปดู ตัวใหม่ไม่มีแล้วนะครับ ตา Transformer แบบนี้ กระจังหน้าโฉม 30 หรูหราหมาเห่า ไปไหนคนก็เห็น พร้อมไฟ 3 เม็ดให้ความสว่างจ้า ล้อสีโครเมียมขอบ 17 พร้อมกับยางโยโกฮาม่านุ่มสบายเหมือนนอนอยู่บนฟูกเตียง อันนี้ไม่ใช่โคโยตี้นะครับ แต่มันคือโครเมียม ติดมากับรถ เอาไปเลยครับ เท่ๆ ใครเห็นโลโก้เนี้ยก็รู้เลยผู้บริหารชัวร์ระบบไฮบริดที่มาพร้อมการขับขี่แบบ E4 นุ่มนวลเกาะถนนเข้าโค้ง นิ่ม ตอนเช้าตื่นมากินกาแฟทุกวัน ที่วางแก้ว ตอนเช้าตื่นมาทานข้าวทุกวัน ถาดทานข้าว ตอนเที่ยงประชุมเสร็จต้องเคลียร์งานต่อ MacBook วาง พอประชุมเสร็จตอนเย็นเราก็นอน ซันรูฟยังอยู่เปิดได้เอาหัวออกไปรับลมได้ จอโรงงาน มาพร้อมรูเสียบ HDMI ตัวคอนโซลหน้าเรียบหรู ฟังก์ชันครบ ถอยจอดอัตโนมัติกล้อง 360 หรือว่าจะบันเทิงด้วย JBL ลั่นลั่น นี่แหละ Alphard 30 Executive Lounge สบาย ไปละ